การที่เราช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะแก้ปัญหาของชีวิตเราได้ทั้งหมดนะโยม ตะปูติดอยู่ที่ค้อน ค้อนช่วยถอนตะปูให้กับตัวการ์ตูน การ์ตูนก็บอกว่าไหนก้มหัวหน่อยสิ หมุนหัวสักนิดนึงนะแล้วจัดการถอนตะปูออกจากตัวเองซะเลย เป็นภาพที่น่ารักดีทำให้เราเห็นว่า บางทีที่เราช่วยคนอื่นมากมายจริงๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราก็จะไม่มีความทุกข์ตราบใดที่มนุษย์เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เราทุกคนก็ล้วนแต่ล้มลุกคลุกคลาน ด้วยกิเลสของเราเองทั้งนั้นเลยโยม ฉะนั้นการช่วยเหลือกันนี่เป็นความสวยงามจริงๆเป็นความสวยงามมากๆวันนี้แพทย์พยาบาลไม่ใช่ว่าจะไม่ติดโควิดหมอไม่ใช่ว่าจะไม่ป่วย แต่วันนี้ที่หมอแข็งแรงหมอก็ช่วยเรา และในวันที่หมอป่วยหมอก็ต้องอาศัยหมอก็ต้องอาศัยคนธรรมดาบางครั้งก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนี้ เราทุกคนที่ไปปลอบใจคนอื่นว่าใจเย็นๆนะพี่นะใจเย็นๆให้มีความสุขนะอะไรมันผ่านไปก็ผ่านไปนะเขาตายไปแล้วเขาทิ้งไปแล้วก็ทำใจนะพี่ แต่บางทีที่เราอยู่ในภาวะเดียวกับเขาในอนาคต เราก็อ่อนแอไม่ต่างจากเขาเลยตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ทุกคนก็ล้วนแต่อ่อนแอ ก็ช่วยเหลือกันไปแบบนี้เลยโยม การช่วยเหลือกันเป็นความสวยงามจริงๆนะของชีวิต มนุษย์ต้องช่วยเหลือกันแบ่งปันกันไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันเล็กก็อย่าแข่งใหญ่ก็อย่าข่มล้มก็อย่าซ้ำช้ำก็อย่าซ้ำเติม หลวงพ่อเจ้าคุณสอนไว้เสมอเลยว่าอย่าไปข่มเหงรังแกใครวันหนึ่งถ้าเราล้มขึ้นมา เราย่ำแย่เดี๋ยวจะไม่มีคนช่วยเราฝากผีฝากไข้กันไว้ยามฉันเป็นผีก็ช่วยด้วยนะฝังศพฉันด้วยเผาศพฉันด้วยยามฉันเป็นไข้ก็ช่วยเหลือฉันการช่วยเหลือกันงดงามเสมออย่าทิ้งกันนะโยม